14 เกมฟรีบน Steam ที่สามารถเล่นได้จริงวันนี้ในปี 2024 ครับ กับเกมแรก The Final นะครับ เกมที่เปิดตัวในปี 2023 เป็นเกมแนว PVP ที่เราสามารถยิงกับเพื่อนได้อัปเกรดอาวุธได้นะครับ ก็เกมแนวคล้ายๆกับ FPS โดยทั่วๆไป แต่ว่าจะเป็นเกมที่ใหม่ขึ้นและข้อสำคัญของ The Final ก็คือสามารถพังพวกตึกพังวัตถุได้นะ ผมว่าเป็นเกมใหม่อีกหนึ่งเกมที่สามารถเล่นได้ฟรี และน่าสนใจบน Steam ของปี 2024 ครับเกมที่ 2 Vivaland Dream House นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวจะบอกว่าสร้างเมืองแบบ 100% ก็ไม่ใช่เสียทีเดียวนะครับ จะเน้นเรื่องของการสร้างบ้านเสียมากกว่า จะบอกเหมือนคล้ายๆ The Sims นะ แต่ว่าเราจะเน้นโฟกัสที่เรื่องของการสร้างบ้านมากกว่านะครับ เป็นเกมที่เปิดให้เล่นดาวน์โหลดได้ฟรีๆนะครับ ที่สามารถ co-op กับเพื่อนๆ สามารถเล่นได้สูงสุดถึง 8 คนด้วยกันนะครับ จะเน้นเรื่องของการสร้างบ้าน การจำลองใช้ชีวิตในปัจจุบันในบ้านของเรานั่นเองนะครับ สามารถตกแต่งบ้านได้มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดประตูหน้าต่างหลังคานะครับ ในรูปแบบการตกแต่งที่มีทั้งสไตล์โกธิกวิกตอเรียมินิมอลนะครับ เหมาะกับเกมที่เพื่อนๆอยากจะเน้นแบบเบาๆสบายๆนะครับ เน้นสร้างบ้านเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวครับ เกมที่ 3 World of Warship นะครับ เป็นเกมที่โฆษณาหนักมากๆ เป็นเกมแนวจะบอกว่าแข่งเรือก็ไม่ใช่ เรียกได้ว่าเป็นเกมแนวเรือรบที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดเกมหนึ่งนะครับ มีให้บริการมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับ โดยเกมเนี่ยจะเป็นเกมออนไลน์ที่ทำให้เพื่อนๆสามารถใช้ชีวิตได้จริงเหมือนอยู่ในเรือรบนะครับ สามารถเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นเรือรบแบบคลาสสิก เรือรบแบบยุคปัจจุบันนะครับ สามารถต่อสู้กับเพื่อนได้ ต่อสู้กับโหมด PVP ได้นะครับ และยังสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ สามารถแต่งเรือรบได้ ปรับเปลี่ยนได้ อัปเกรดได้ แต่แน่นอนครับเพื่อนๆ ถ้าอยากจะซื้อเรือรบแบบสวยๆ แรงๆ แพงๆ ก็ต้องเติมตังค์กันสักนิดนึงนะครับ ข้อ 4 เกมแนวเบาสมองอย่าง Goose Goose Duck นะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับ เกมเป็นเกมเบาสมองสไตล์ Among Us นะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งบน PC และบนมือถือด้วยนะครับ เป็นเกมแนว Co-op แนวเดียวกับ Among Us เลยนะครับ โดยที่เราจะรับบทเป็นเป็ดที่คอยสังเกตการณ์ว่าในทีมของเราเนี่ยมีใครที่เป็นมือสังหารแอบฆ่าเพื่อนของเรานะครับ เห็นป่ะแนว Among Us เลยนะครับ โดยลายเส้นของเกมเนี่ยจะเป็นเน้นสีสันสดใสนะครับ เน้นง่ายๆ ผมว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเป็นเกมฟรีใน Steam ครับผม เกมที่ 5 Path of Exile นะครับ เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยที่สามารถเล่นออนไลน์ก็ได้นะครับ โดยผู้เล่นอย่างเราต้องเอาตัวรอดต่อสู้กับ monster ในโลกแฟนตาซีนะครับสวมบทเป็น Exile นะครับหรือนักโทษที่ถูกเนรเทศมายังเกาะนะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดจากดินแดนนี้ให้ได้นะครับค้นหาความลับของดินแดนนี้ และเผชิญหน้ากับศัตรูนะครับ โดยเกมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกมที่สามารถเล่นได้แบบยาวๆนะครับ และยังสามารถเรียกได้ว่าแก้ puzzle ได้มีเกมหลากหลายที่เป็นแนว puzzle ที่เราสามารถปรับแต่งเล่นเกมในนี้ได้ด้วยนะครับ โดยกราฟิกนั้นก็ทำออกมาได้น่าติดตามนะครับ และยังมีเนื้อหาที่ออกมาอัปเดตเรื่อยๆ ใครที่อยากเล่นเกมแนว RPG ออนไลน์นะครับที่เป็นเกมฟรีผมว่าเกมนี้เป็นอีกเกมที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยครับเกมที่ 6 Team Fortress 2 นะครับ เกมนี้น่ะเป็นเกมที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะครับ เพราะมีตั้งแต่ตัวภาคแรกเนี่ยแล้วก็มาถึงภาค2นะครับ ผมว่าลายเส้นเนี่ยมันสวยงามนะครับ มันดูที่เราสามารถเล่นได้ทั้งคนโตหรือเด็กเองนะครับ ลายเส้นมันดูไม่ดุเดือดนะ มันสามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับ โดยเป็นเกมแนว FPS นะครับที่พัฒนาโดย Valve Corporation นะครับ มีตัวละครให้เลือกมากมาย อาวุธก็เยอะ ในส่วนของโหมดการเล่นนั้นนะครับ ก็สำหรับผมนี่จะบอกว่าคล้ายๆกับ Overwatch ก็ได้ก็ไม่ผิดนะ มีทั้งเล่นยึดธงนะครับนำส่งรถบรรทุกไปถึงจุดหมายนะครับ ตัวเกมจะเน้นช่วยกันเป็นทีมเห็นไหมเหมือน Overwatch อีกแล้วเนอะและยังมีเรื่องของการเอาชนะฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ กราฟิกนะครับเป็น 3D ที่ดูง่ายๆ ผมว่ามันสามารถเล่นได้ง่าย แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันเล่นได้เรื่อยๆครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวได้ที่มีอาวุธแตกต่างกัน แล้วก็ ภาพเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการ์ตูนดีทำให้เราสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเนอะเกมยอดฮิตในลำดับที่ 7 ที่เราสามารถเล่นได้ฟรีกับ The Sims 4 ใช่ครับเกมมันเล่นได้ฟรี เกมแนว Life Simulation นะครับของ EA นะครับซึ่งเป็นเกมที่บอกเลยเปิดตัวมันนานมากๆ แต่ยังได้รับความนิยมสูงนะครับเพราะว่ามันสามารถเล่นได้แบบว่าสามารถแต่งบ้านได้แต่งตัวได้นะครับไปเที่ยวเมืองต่างๆได้นะครับโดยเราสามารถเล่นได้เหมือนจะบอกว่าไงดี เราจำลองชีวิตของเราบนเกมอย่าง The Sims ได้นะครับ พร้อมสูตรเกมต่างๆมากมาย ซึ่ง NotebookSPEC เรามีสูตรเกมให้กดในเกม The Sims 4 ด้วยนะครับ แต่แน่นอนครับ เกมมันฟรี ยอดนิยมแต่ DLC ไม่ฟรีนะจ๊ะ DLC ใช้คำว่าแพงมากๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเน้นเรื่องของการเล่นทั่วๆไปไม่อยากได้ DLC นะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้ที่ฟรีๆ แล้วก็ผมว่ามันก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกสนุกเพลินๆได้เลยทีเดียวครับ เกมที่ 8 นะครับ จะดูซับซ้อนขึ้นมากับ Guild Wars 2 นะครับ เป็นเกมฟรีใน Steam แนว MMORPG นะครับ ระดับตำนานที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะครับ แต่ว่าปี 2024 ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ ตัวเกมโดดเด่นด้วยระบบการเล่นที่หลากหลายนะครับ และก็มีกราฟิกที่สวยงาม เนื้อเรื่องเองก็เข้มข้น มี skill มีอาชีพที่สามารถเลือกปรับแต่งได้มากมายนะครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ monster มี quest ต่างๆนะครับที่ใครอยากเล่นเกมแนว MMORPG ที่ซับซ้อน ตัวกราฟิกเองก็สวยงามประมาณนึงเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับแต่งได้เยอะผมว่าใครที่อยากได้เกมฟรีเพลินๆแนวแบบ Open World ที่สามารถเล่นได้เรื่อยๆเกมนี้ก็น่าสนใจครับ แม้จะเก่าไปหน่อยแต่ว่าเอาจริงผมว่ามันก็ยังสนุกในปี 2024 เนอะเกมที่ 9 เกมเก่าเหมือนกัน แต่ก็ยังสามารถเล่นได้ดีอยู่กับ Brawlhalla นะครับ เกมจากค่าย Ubisoft นะครับที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2017 แต่ความแน่นของเกมเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะครับ สามารถเล่นได้ทั้งตัว PC PlayStation Xbox Nintendo Switch iOS Android โอ้ยเรียกได้ว่าเล่นครบครันได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ โดยตัวเกมมีระบบการเล่นที่รวดเร็วมีตัวละครมากมายให้เล่นนะครับ และยังมีโหมดการแบบ cross platform หรือเล่นข้ามแพลตฟอร์มต่างๆได้ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลากหลายแพลตฟอร์มมากนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยเป็นแบบ 2D ที่เน้นเรื่องของการอัปเดตต่างๆเนี่ยสามารถเล่นได้ยาวๆนะครับ ผมว่าใครที่อยากได้เกมที่เราสามารถเล่นได้ทั้งบน PC บนมือถือนะครับหลากหลายแพลตฟอร์มได้ และสามารถเล่นได้ต่อเนื่องบางทีเราอยู่บนรถเบื่อๆนะอยากมาต่อเล่นบนมือถือก็สามารถทำได้ถึงบ้าน อยากเล่นบนจอภาพใหญ่ๆก็เป็นอีกเกมที่น่าสนใจใน Steam ปี 2024 ครับ เกมที่ 10 Stumble Guys นะครับ โดยแนวการเล่นนะครับ ผู้เล่นจะต้องคอยแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นๆ เพื่อผ่านด่านต่างๆ ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายนะครับ มีเรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบมินิเกมแล้วกัน มีผ่านไปทีละด่านทีละด่านนะครับ ความยากง่ายก็จะแตกต่างกัน ตัวละครเองก็สามารถปรับแต่งรูปลักษณ์หน้าตาได้ ผมว่าเป็นเกมที่แบบคล้ายๆสไตล์ puzzle นะครับ เล่นได้เพลินๆนะครับ ผ่านไปทีละด่านก็คือจบไปเป็น part ๆเป็นด่านๆไปก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ผมว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินๆผมลองดูแล้ว เกมนี้ก็ถือว่าโอเคดีทีเดียวเวลาเล่นแบบฆ่าเวลายามเบื่อๆเนอะยังไม่หมดเกมที่ 11 กับเกม Boom Road นะครับ เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยที่ลง Steam เมื่อปี 2024 ก็คือลงมาปีนี้นี่เองนะครับ เป็นเกมที่ออกแนวตะลุยด่าน dungeon ต่างๆ ไปตามโบราณสถานต่างๆ ผู้เล่นต้องคอยบังคับตัวละครเพื่อดำเนินเรื่องไปตามเส้นทางของบูมแมลงที่เราสร้างขึ้นมาตามซากปรักหักพังนะครับโบราณสถานต่างๆนะครับ การเดินทางบนอากาศ พบเหล่าอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลเซอร์ลมที่พัดแรงนะครับ เกมนี้บอกเลยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆในปี 2024 นะ ผมว่าเป็นเกมใหม่ที่น่าลองน่าลอง อันนี้ผมพูดตรงนะ เป็นเกมที่ผมดู trailer แล้วก็น่าสนใจดีนะครับสำหรับใครที่อยากได้เกมที่แบบมีความยากขึ้นใช้คำว่ามีความยากขึ้น แล้วก็สามารถเล่นได้ฟรีลองโหลดดูเล่นดูกันได้นะครับ ผมว่าเป็นเกมอีกหนึ่งที่ผมว่าต้องใช้ความคิดสูง แต่ว่าสนุกดีครับ มาถึงเกมที่ 12 นะครับ กับเกมสร้างเมืองที่หลายคนรอคอยแล้วนะครับ กับ Open TTD นะครับ เป็นเกมฟรีจาก Steam นะครับ เป็นเกมแนว Simulation ที่เราจำลองการสร้างและการบริหารระบบขนส่งนะครับคล้ายๆการสร้างเมืองแหละ โดยผู้เล่นอย่างเราจะต้องสวมบทเป็นผู้บริหารบริษัทขนส่งนะครับที่ต้องรับผิดชอบในการสร้างบริหารการพัฒนาระบบขนส่งของเราไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเส้นทางขนส่งสินค้าขนส่งคนนะครับการสร้างสถานีต่างๆ ทั้งบนบกทางอากาศและทางน้ำนะครับรวมไปถึงการเลือกซื้อยานพาหนะไปถึงการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จัดการด้านขนส่งนะครับเกมแนวคล้ายๆสร้างเมือง แต่ว่าเราจะเน้นเรื่องของโฟกัสการสร้างในส่วนของระบบขนส่งมากกว่า ซึ่งผมว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินๆดีกราฟิกมันอาจจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนในปี 2024 มากนักนะครับ แต่ว่าผมว่าก็เป็นเกมแนววางแผนที่หลายคนน่าจะชอบนะ บางทีเกมที่เราใช้ความคิดเยอะๆเนี่ยมันช่วยบริหารสมองเราด้วย ผมว่าเกมนี้เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากได้เกมฟรีเพื่อการใช้บริหารสมองของเราเนอะเกมที่ 13 นะครับเป็นเกมแนวลับสมองกับตัว Pixel Paint Together นะครับเป็นเกมที่เปิดตัวเมื่อพฤษภาคม 2024 นี่เองนะครับเป็นเกมฟรีที่เราจะจำลองตัวเกมเนี่ยเป็นแนววาดรูปนะครับที่เติมพิกเซลให้เป็นสีสันต่างๆ โดยตัวเกมจะเป็นเกมออนไลน์ที่สามารถเล่นได้หลายคนด้วยเว้ยไม่ได้เล่นคนเดียวนะ ซึ่งจะเข้าไปวาดภาพขนาดใหญ่ มีการกำหนดหัวข้อรูปแบบของการวาดภาพนะครับ ภายในเกมจะมีเครื่องมือที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพู่กันยางลบถังสีนะครับ เครื่องมือสำหรับการเลือกพื้นที่ เครื่องมือสำหรับการวาดเส้น รวมไปถึงเครื่องมือสำหรับการใส่ข้อความ นอกจากนี้ตัวเกมนะครับยังมีระบบแชทที่เราสามารถแชทพูดคุยกันผ่านพิมพ์ได้ไมโครโฟนได้นะครับ เป็นเกมที่แนวสนุกๆนะครับ สามารถเล่นได้เพลินๆนะครับ เล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วย เกมสุดท้ายนะครับ เกมที่ 14 Donko Wonko นะครับ ชื่อนี้อ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นเกมแนว Simulation ที่เราสามารถรับบทเป็นหมาปอมเปอเรเนียนที่ชื่อว่าพรมนะครับ ที่อยู่บ้านตามลำพังผู้เล่นอย่างเรานะครับ จะต้องควบคุมเจ้าสุนัขตัวนี้นะครับ ให้วิ่งเล่นสำรวจสิ่งของในบ้าน รวมถึงการสร้างความวุ่นวายพังของป่วนบ้านได้ด้วยนะครับ ตัวเกมจะมีภารกิจให้เราเล่นแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการเก็บเหรียญการทำลายข้าวของหาของกินนะครับ ตัวเกมเนี่ยยังมีกราฟิกที่สดใสนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวป่วนๆนะครับ เอาง่ายเกมนี้คือเราจำลองตัวเองเป็นหมาปอม สร้างความหนักใจให้กับเจ้าของนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่นะครับ ผมว่าใครจำลองตัวเป็นหมาเนี่ยก็ได้สนุกเหมือนกันบางทีเราโดนหมาป่วนๆนั้นเขาอยากทำตัวเป็นหมาบ้างไปป่วนเจ้าของในเกมบ้างนะครับ และทั้งหมดนี่คือ 14 เกมฟรีจาก Steam นะครับ หวังว่าจะเป็นวิดีโอที่ช่วยในการแนะนำเพื่อนๆได้บางทีเบื่อๆอยากหาเกมฟรีเล่นนะครับ ไม่อยากเสียตังค์เพิ่มเกมเหล่านี้ก็สามารถช่วยคลายเหงาช่วย คลายเครียดได้เนอะหรือเพื่อนๆมีเกมฟรีที่อยากจะแนะนำเพิ่มจากไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Steam เอง โปรแกรมอื่นๆเองนะครับหรือบนมือถือเองที่เล่นแล้วสนุกติดอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันไปได้ครับผม สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ